พี่เขาหลับอยู่ อย่าเสียงดังนะ ช้างนอนหลับท่าไหน เหล่านักวิจัยเขาบอกกันว่า ถ้าช้างอิ่มท้องเขามีความสุขเขาก็จะหลับ จะยืนหลับหรือล้มตัวลงนอน เขาเลือกเอง ช้างป่านอนวันละประมาณ สอง ชั่วโมง ช้างเลี้ยง สี่ถึงหก ชั่วโมง ทำไมถึงไม่เหมือนกันล่ะ คิดแบบง่ายๆเลยนะครับ คนหาให้กินกับหากินเอง และอีกอย่าง ความปลอดภัยของเขาไงล่ะครับ ช้างบ้านจะไม่โดนล่าเหมือนช้างป่าที่กำลังโดนภัยคุกคามจากการล่าและคุกคามของมนุษย์ หนุ่มตนนี้เป็นหนุ่มจากภูหลวง เขากำลังทำอะไร ผมจะบอกว่าเขากำลังเพลิดเพลินกับการนอนหลับ ในบ่อจากุซซี่กลางป่าใหญ่ เป็นการนอนแบบ Rapid Eye Movement Sleep หรือ อาร์ อี เอ็ม Sleep เป็นการหลับที่สมองยังทำงานอยู่ พ่นน้ำหายใจเป็นระยะ โดยร่างกายจะมีการเคลื่อนไหว กรอกลูกตาเป็นระยะเช่นกัน และบางช่วงอาจจะฝัน เคลิ้มๆว่าได้กินหน่อไม้แสนอร่อย และก็เคี้ยวกินอย่างเพลิดเพลินใจ ตื่นได้แล้วครับพี่น้องชาวไทย ไปทำงานกันเถอะครับ ปิดท้ายด้วยคลิปนี้เป็นคลิปเก่า ซึ่งถูกบันทึกจากกล้องคาเมราแท็บจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี ช้างเจ้าเล่ห์ ต่อหน้าแม่ พี่น้องก็ทำเป็นรักกันดี แต่พอลับหลังดูตัวเล็กทำกับพี่สิครับ นี่ดีนะที่แม่ไม่เห็น อะไรคือถอยหลังมาเตะพี่ แล้ววิ่งหนีตามแม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย ไม่ต่างกับคนจริงๆ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นี่แหละนะ เขาว่าสัตว์สังคม ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆทางบ้าน สนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ก็ตามสะดวกนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับ ติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ